สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เป็นแฟนเพจของทางขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU นะครับ รวมไปถึงท่านผู้ชมบางท่านนะครับ ที่หลงทางมายังช่องของขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU นะครับ วันนี้นะครับขวัญชัยมีคิวปล่อยรถใหม่นะครับ ปล่อยรถใหม่เป็นเจ้าตัว 210 แรงม้านะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับ 2565 เนาะ ก็หลังจากเปิดตัวใหม่ได้ประมาณ 3 วันนะครับ ลูกค้าได้รับรถนะครับ ตัวนี้ยังเป็นโฉมเก่าอยู่นะครับ อันนี้ก็อธิบายลูกค้าไปแล้วนะครับว่าเราเนี่ยไม่รู้จริงๆว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ก็เลยสะดุดกับคำถามอยู่คำถามหนึ่งนะครับ ลูกค้าเนี่ยไม่ได้บ่นเรา ลูกค้าไม่ได้บ่นขวัญชัยนะ เพราะว่าเรื่องของราคาเรื่องของอะไรแล้วเนี่ยคือ แกบอกว่าเฮ้ยเอารุ่นนี้แหละนะครับ สวยแล้วนะครับ ก็มีคำถามจากลูกชายนะครับของเจ้าของรถคันนี้นะครับ ว่าพี่ขวัญชัยครับ ถ้าในกรณีที่เราเอารถโฉมนี้เนี่ยไปแปลงเป็นโฉมใหม่เนี่ยทำได้หรือเปล่านะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าขวัญชัยเนี่ยเพิ่งอบรมกับทางตีเพชรนะครับ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ก็เลยได้พูดคุยนะครับ รวมไปถึงการปรึกษากับทางอู่นะครับ ที่เป็นอู่ต่อตัวถังนะครับ แล้วก็รับดัดแปลงนู่นนี่นั่นนะครับ ว่าพี่ถ้าเราต้องการที่จะแปลงโฉมมาเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าในกรณีที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนโฉมรถโฉมนี้เนี่ยให้เป็นโฉมใหม่ล่าสุดเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยว่าจุดไหนที่เราต้องเปลี่ยนกันบ้างที่เราต้องทำกันบ้างนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาว่ามันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับขวัญชัยขอบอกก่อนนะว่ามันเป็นเพียงแค่ไอเดียที่ผมนะครับคุยกับทางลูกค้าคุยกับทางอู่ต่อตัวถังนะครับ ที่เขารับแปลงในเรื่องลักษณะนี้นะครับ รวมไปถึงได้ข้อมูลจากทางตรีเพชรนะครับ ว่าจุดไหนมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับรถยังไม่ได้มีการดัดแปลงนะครับ แต่ว่าเป็นแค่ไอเดียแค่นั้นเองนะครับ ขอบอกก่อนว่าเป็นแค่ไอเดียนะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจุดไหนบ้างนะครับ ที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวผมขอไล่จากด้านล่างขึ้นด้านบนแล้วกันนะครับ ก็หน้าเก่าเป็นแบบนี้นะครับ หน้าใหม่เป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูภาพก่อนแล้วกันว่าเฮ้ยเราจะต้องเปลี่ยนตรงไหนบ้างนะครับ ผมจะพูดถึงเพียงแค่การเปลี่ยนด้านหน้านะ ผมจะไม่พูดถึงเรื่องของการติดไฟบนหัวเก๋งอะไรนะ เราเอาแค่รูปลักษณ์ภายนอกก็พอนะครับ โอเค เรามาดูกันเดี๋ยวเราไล่จากล่างขึ้นบนแล้วกันนะครับ จุดแรกนะครับที่ผมคิดว่าเปลี่ยนได้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ คือเรื่องของ ช่องตรงที่เป็นไฟตัดหมอกนะครับ ตัวเดิมเนี่ยจะเป็นไฟแบบนี้นะครับ จะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับ แต่ตัวใหม่เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นหลอด LED นะครับ อันนี้เนี่ยขวัญชัยคิดว่าเปลี่ยนได้ไม่มีปัญหานะครับ เปลี่ยนได้แน่นอนนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูชุดที่มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ นั่นก็คือตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าถามว่าเปลี่ยนได้ไหมนะครับ จากสีขาวแบบนี้นะครับ สีขาวแบบนี้เนี่ย เป็นสีใหม่เป็นสีเงิน silver นะครับ ตามในภาพเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้หรือเปล่านะครับ ถ้าดูจาก dimension ดูจากขนาดแล้วนะครับ ผมคิดว่าเปลี่ยนได้แน่นอนนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าสายซิ่งเนี่ยจะรู้กันอยู่นะครับว่า ไอ้เจ้าตัวกระจังหน้าตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเปลี่ยนเป็นตัวชุบโครเมียมใช่ไหมเหมือนเจ้าตัว 360 นะครับ ตัวนี้เนี่ยดูจากขนาดแล้วเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ เผลอๆใส่เป็นตัวชุบโครเมียมเนี่ยอาจจะสวยกว่าสี silver ด้วยซ้ำนะครับ ต่อมานะครับเรามาขยับที่ชิ้นที่มันใหญ่ขึ้นอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ คือชุดไฟด้านหน้านะครับ ถามว่าชุดไฟด้านหน้าเนี่ยมันเปลี่ยนเยอะไหมนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าเขาจะเปลี่ยนจากหลอดไส้แบบนี้นะครับ เปลี่ยนจากหลอดไส้เป็นหลอด LED นะครับ แล้วก็มีการเสริมเจ้าตัวไฟหรี่นะครับ แบบนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งถ้ามองจากขนาดแล้วนะ ผมมองว่ามันเปลี่ยนได้นะครับ มันเปลี่ยนได้แต่ว่าเราต้องมีการซื้อเจ้าตัวแก้มเนี่ย เพิ่มเข้ามา ถามว่าทำไมเราต้องซื้อแก้มเพิ่มเข้ามานะครับ คุณผู้ชมดูตรงนี้นะ คุณผู้ชมดูตรงนี้ คุณผู้ชมดูตรงเส้นนี้นะ อันเนี้ยเป็นโฉมเก่า มันจะเป็นเส้นตัดตรงแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่โฉมใหม่เนี่ยมันจะมีเว้าที่ไม่ได้ตัดตรงแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราเอาไอ้ตัวโฉมใหม่มาใส่ที่ตัวเก่าเนี่ย แน่นอนแหละครับว่าไอ้เส้นตัดตรงตรงเนี้ยที่เป็นแก้มอ่ะ มันจะไม่รับกับโคมตัวใหม่ใช่ไหมครับ มันทำให้ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเจ้าตัวโคมไฟด้านหน้าเนี่ย แน่นอนแหละครับว่าตรงนี้เนี่ยต้องมีการเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ ตัวแก้มหน้านะครับ แต่มีจุดหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่า ยังเป็นปัญหาอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็คือเรื่องของเจ้าตัวปลั๊กนะครับ เขาบอกว่าเท่าที่ผมเข้าประชุมกับทางตีเพชรนะเขาบอกว่าปลั๊กนะครับปลั๊กของตัวโคมไฟเนี่ย ของตัวรุ่นใหม่กับตัวรุ่นเก่าเนี่ยมันใส่กันไม่ได้นะครับ ซึ่งผมก็มองว่าโอเคแหละครับว่า แรกๆน่ะมันอาจจะยังทำไม่ได้หรอกนะครับ แต่ให้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าช่างไทยน่ะเก่ง ช่างไทยเก่งมากนะครับ ถ้า36เรายังแปลงหน้าเป็นหน้าจิก้าได้นะครับ ผมว่าแค่ปลั๊กแค่นี้ เดี๋ยวมีการแปลงทำได้แน่นอนนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าที่คุยเนี่ยที่ทำคลิปอันนี้เอาไว้เนี่ยเป็นแค่ไอเดียที่คุยกับน้องนะครับ ที่คุยกับน้องที่ซื้อรถคันนี้นะครับ แล้วก็คุยกับทางบริษัท แล้วก็คุยกับทาง อู่ต่อตัวถังนะครับ ว่ามันพอจะทำได้หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าดูจากคร่าวๆแล้วนะที่ผมอธิบายไปนะแน่นอนแหละครับ ดูแล้วมันทำได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องของเจ้าตัวราคา มันจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยว ขวัญชัยขอเวลาสัก 1-2 เดือนก่อน เพราะว่าตอนนี้นะครับในเรื่องของเจ้าตัว part number ที่ผมจะเช็คราคานะครับมันยังไม่มีมาเนื่องจากว่ารถน่ะเพิ่งปล่อยรถรุ่นใหม่มาเองนะครับ เจ้าตัว part number เนี่ยยังไม่มีเดี๋ยวถ้ามี part number ออกมานะครับ เดี๋ยวขวัญชัยจะ เอาราคาเฉพาะราคาวัสดุก็แล้วกันว่าที่เราซื้อมาแล้วมันต้องเปลี่ยนเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างแล้วราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ที่ยังไม่รวมเรื่องของ ค่าติดตั้งนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับสำหรับรถบรรทุกนะครับโฉมใหม่นะครับตัว ISUZU FRR นะครับก็สามารถที่จะพูดคุยสอบถามทางขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU เข้ามาได้นะครับ วันนี้นะครับขวัญชัยก็ขอตัวไปปล่อยรถให้กับทางลูกค้าก่อนนะครับ สวัสดีครับ